กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาภาบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สมันตปาสาธิกาภาคสาม สอง สี่ ห้านะบาลีหน้าสองสี่ห้านะครับ แปลกันไม่กี่วันก็จะได้ห้าสิบหน้าแล้วนะครับ แปลถึง หน้าสามร้อยนะอีกประมาณ ห้าสิบห้าหน้านะ ก็จะได้สามร้อยนะครับ แล้วก็จะกลับไปแปลอัด ไปวิชากลับไทยเป็นมคธนะครับธรรมบทภาคเจ็ด อะทะเอกัจเจหิวาเรกเตเป็นต้นไป อะทะหากว่า เอกัจเจหิ โจเรหิมั้ง น่าจะตัวนี้แหละครับนี่ต้องแปลว่าเมื่อนะ ไม่ทำเวรนะครับแปลว่าเมื่อนะเป็นประโยคลักษณะครับลักษณะแล้วก็เป็นกรรมด้วย เมื่อพวกโจร เมื่อโจรบางพวกนะ เมื่อโจรบางพวก วาเรกเต หากว่า หากว่าถูกละต้องแปลว่าเมื่อแหละเป็นลักษณะหากว่าเมื่อพวกโจรบางพวกกระทำเวร เอกเจ วาเรอกเตบางพวกไม่ทำกโรติภิกขุกาลังกัตตวาภิกษุไข้ด้วยนะอาพาโทภิกษุไข้ทำกาลกิริยาคือมรณภาพ ตัฏฐะในกาลกิริยานั้น ในกาลกิริยาอย่างนั้น ในการกิริยาอย่างนั้นของภิกษุนั้น อาจริยา เอ๊ะทำไมในการนั้นนั่นหายไปไหนเนี่ยน่าจะแปลว่าในการนั้นก่อนหรือเปล่าตัฏฐะเนี่ย อืมน่าจะว่าในการนั้นนะนะ ในการนั้นอาจริยากิริยา อย่างนั้นนะเอกเจเนี่ยน่าจะเอกเจนะกิริยาอย่างนั้น ของภิกษุนั้น ของภิกษุนั้น วะทันติอาจารย์บางพวก กล่าวว่า สัพเพปิภิกษุทั้งปวง อ๋อขออภัย ไอตัวตัฏฐะนี่มันโยกยาวเลยนะ มันโยกเนื้อความเยอะตัฏฐะครับในกิริยาของภิกษุนั้นนะครับส่วนเอกเจอาจริยาเนี่ยคืออาจารย์นะอาจารย์บางพวกวะทติวะทันติกล่าวว่าสัพเพปิภิกษุแม้ทั้งปวง กริยุงพึงทำ วาอัตวาเรอัตโนวาเลให้วาระพึงทำ วาระ ของตนให้เป็นวาระที่ถึงแก่ตนนะพึงทำให้วาระที่ถึงแก่ตนพึงทำให้เป็นวาระถึงแก่ตนอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น สัพเพปิภิกษุแม้ทั้งปวง สามิโนโหนติก็เป็นเจ้าของ สเจ อ่ะขออภัยประโยคบนก่อนเอกเจภิกขูภิกษุบางพวกวัฏันติกล่าวว่า ชักขิโต เยหิ อ่าชักขิโตเอ่อตัวนี้ต้องอาพาโทนะอาพาโทภิกษุไข้นั้น เยหิภิกขูหิชักขิโตอันภิกษุเราใดพยาบาลแล้ว เตภิกขูภิกษุเรานั้นละพันติย่อมได้ อิตเรภิกขูภิกษุนอกนี้นะรพันติย่อมไม่ได้สเจหากว่าสามเณรหากว่าเมื่อนะครับ เมื่อสามเณรแม้ทำกาลกิริยาแล้ว จีวรของสามเณรนั้นมีอยู่ จีวรนั้นภิกษุพึงให้แก่ภิกษุผู้พยาบาลไข้คีลานุ อ๋อภิกษุผู้เป็นไข้ก็คีลาโนนะไม่ไม่อาพาโทนะคีลาโนนั่นแหละภิกษุผู้เป็นไข้ โนเจอัตถิถ้าจีวรของสามเณรนั้นไม่มีอัตถิมียังสิ่งใด ภิกษุตาตพังก็พึงให้สิ่งนั้นอาญยัตสมิงปริคาเลสติ เมื่อบริขารอื่นมีอยู่ ภิกษุพึงทำ พึงทำให้เป็นส่วนแห่งจีวรแล้วให้ เออประโยค หน้า สองร้อยสี่สิบสามนะ เอ่อที่ว่าอะไรนะอุปัฏฐังทาตพังว่าอะไรเป็นประธานนะนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงพระอาจารย์มหานนท์บอกว่าขึ้นจีวรังมาเลยนะจีวรังเป็นประธานผมก็ไปหาตั้งนาน จะพาไปดูนิดนึงนะหน้า สองร้อยสี่สิบสามนะหาประธานไม่เจอ ต้นต้นประโยคเลยนะ สองร้อยสี่สิบสามเดี๋ยวแป๊บนึง ยาวหน่อยนะ แป๊บนึงนะครับเขี่ยๆดูหน่อย เผื่อ สองร้อยสี่สิบสี่ กลับมาสองร้อยสี่สิบสามนะ เนี่ยครับอุปัฏฐังอุปทังทาตพังนะประโยคเนี้ยเขาแปลว่า เขาแปลว่าพึงให้วัดละ กึ่งส่วนจากส่วนนั้นๆนะตะโตเนี่ย พึงให้วัดละกึ่งส่วนก็คือพึงให้จีวร นะครับภิกษุผู้แจกทาตพังพึงให้ จีวรังจีวร ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง จริงคำว่าแกพึงให้วัดละเนี่ย วัดละเนี่ยต้องใส่มาเองนะใส่วิหาเลมาเอง ก็พึงให้จีวรนั่นแหละนะอุปถังอุปทังจีวรังจีวรด้วยทั้งกึ่งอันภิกษุพึงให้ จากส่วนนั้นๆนะตรงนี้นะครับคำแปลมันไม่มีอะนะพึงให้วัดละกึ่งส่วนจากส่วนนั้นๆก็คือจีวรังเป็นประธานนะครับ อ่ะต่อนะครับ ภิกขุจะสมณเณโรจะสามเณรภิกษุและสามเณร อันนี้แปลทิ้งไว้ก่อนนะ สเจถ้าว่า พยาบาลเท่ากัน อืม ตรงนี้งงนะประโยคนี้สเจนี่ขึ้นอะไรเป็นประธาน พยาบาลเท่ากัน อุปัฏฐหิงสุนะ มันสเจมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทำไมทำไมสเจมาอยู่ข้างหน้านะ พึง ให้ส่วนเท่ากัน พึงให้ส่วนเท่ากัน ภิกษุและสามเณรทั้งหลาย ถ้า อุปถากเท่ากันเสมอกัน คือสงสัยว่าสเจทำไมไม่อยู่หน้านะ ถ้าภิกขุกับสามเณโรเนี่ยเป็นประโยคเดียวกับสเจสเจต้องเรียงไว้ข้างหน้านะอย่างตัวเนี้ย หรือจะเอาด้วยอำนาจของจะ เนี่ย จะตัวเนี้ยมันเลยทำให้สเจต้องย้ายมาอยู่ตัวในเป็นข้างในหรือเปล่า พึงให้ส่วนเสมอกัน ไอ้ตัวนี้ประโยคหลังนะอันว่าส่วนเสมออันภิกษุพึงให้ นะครับไอ้ตัวนี้ก็เลยสเจมาอยู่ตัวในนะจริงๆก็เป็นประโยคเดียวกับภิกขุจะสมณเณโรจะนะ ดูเขาแปลนะครับ ถ้าว่าภิกษุสามเณร อุปัตหิงสุ บำรุงเสมอกัน อันว่าส่วนเสมออันภิกษุผู้แจกพึงอันสงฆ์พึงให้นะ ก็มีแค่สองประโยคเองแต่สเจไปอยู่ข้างในนะธรรมดาสเจต้องอยู่ต้นประโยคนะครับ อาถาถ้าว่า สามเณโรสามเณรอุปัตหติ ย่อมบำรุง สังวิทหนะมตังกิจจังกิจเพียงการจัดแจงสังวิทหนะนะ กิจเพียงการสัดแจงเท่านั้นโหติเป็นของภิกษุอันเนี้ยแปลตัวประธานคล้ายๆก็เป็นตัววิกติกตานะแปลว่าเป็นของภิกษุหรือว่าย่อมมีแก่ภิกษุนะ เชษฐโกภาโค สงพึงให้ส่วนใหญ่เชษฐโกนะแก่สามเณร คือคนไหนอุปถากมากคนนั้นก็ได้ส่วนใหญ่ไปส่วนของจีวรนะนะจีวรที่แบ่งเป็นส่วนๆนะสเจหากว่าสามเณโรสามเณร ปัจจิตวาต้มยาคุงข้าวยาคูหรือยาคูอานีตะภิกขุนาอานีตะอุตเกนะด้วยน้ำที่ภิกษุนำมา แล้วกระทำกิจ เพียง เพียงให้รับประเคนเพียงให้รับประเคนเท่านั้น ภิกขุอุปตหติ ภิกษุ ย่อมบำรุงก็คือย่อมพยาบาล สงฆ์พึงให้ส่วนใหญ่แก่ภิกษุ พหูภิกขูสัพเพสมคาหุตวาภิกษุ หลายรูปเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน อุปัฏฐหันติช่วยกันพยาบาลสัพเพทั้งหมดนะแปลอ้อมไปอ้อมมานะเราจะแปลว่าภิกษุ จำนวนมากทั้งหมดเป็นผู้พร้อมเพรียงการบำรุงอย่างนี้ก็ได้ สงฆ์พึงให้ส่วนเสมอกันแก่ภิกษุทั้งปวง คือทำส่วนให้เป็นเสมอเสมอกันให้เท่าๆกัน ส่วนเท่าๆกันนะปณะก็ ในภิกษุเหล่านี้เอถะเหล่านั้นโยภิกขุภิกษุใด อุปัฏฐาติย่อมบำรุงวิเศษเสนะโดยพิเศษ ตัสสาวิเศษโสธาตโพสงฆ์พึงให้ส่วนวิเศษ แก่ แก่ภิกษุนั้นนะวิเศษโสก็โยก พาโคมาพาโคหรือปฏิวิงไอวังโสปฏิวังโสปฏิวิงโสนะปณะอันหนึ่ง เยนะภิกขุนาภิกษุใดปจิตตวา ต้มยาคุพัตตังซึ่งยาคูและพัด ทินังถวายต้มถวายนะ จะแปลว่าให้ก็ได้ถวายก็ได้ วาหรือว่า นะหานางปฏิยาทิตัง จัดแจงน้ำอาบ จัดแจงน้ำอาบก็หมายถึงว่าภิกษุใดนั่นแหละจัดแจงน้ำอาบด้วยนะปฏิยาทิตังเนี่ย เอกทิวสังในวันหนึ่งหรือจะแปลก่อนก็ได้นะอนะอาหนึ่งเอกทิวสังในวันหนึ่งภิกษุใดแล้วก็แปลไปเรื่อย โซปิภิกษุแม้นั้น ก็จัดว่าคิลานุปถาโกโหติเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้คิลาโนนะ หรือว่าพยาบาลหรือว่าพยาบาลไข้ภิกษุไข้พยาบาลไข้ก็ได้แล้วแต่นะ โยภิกขุภิกษุใด สมีปังอนาคันตวาไม่เข้าใกล้ เปเสติส่งไปแต่ ส่งซึ่งเภสัชและน้ำมันข้าวสาร ส่งยาข้าวสารตันตุระข้าวสารเป็นต้นไป อายังภิกขุภิกษุนี้กิลานุปถาโกนาโหติไม่จัดว่าเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้ โยปานาภิกขุใด ปริเยสิตปริเยสิตวา ปริเยสิตวาปริบทหน้าอิสธาตนะอิสะลงยะอาคมนะ คาหาเปตวาให้ ให้อนุปสัมบันถือ ยังบุคคลอื่นให้ถือ ก็คืออนุปสัมบันให้ถืออาคัจฉติมา อายังภิกขุภิกษุนี้กิลานุปถาโก โหติเป็นผู้พยาบาลภิกษุไข้ เอตัสสาปิทาตโพสงพึงให้ส่วน แม้แก่ภิกษุนั้นแต่อาโคมาหรือปฏิบังโสมา เอโกภิกขุภิกษุรูปหนึ่ง ชักคติพยาบาลมีค่าเท่ากับปฏิปัจจตินะ ชักคติ ชักคธาตุในความปฏิบัติ พยาบาลย่อมพยาบาลวัตตะสีเสนะ ด้วยเพ่งวัดนะศีรษะแปลว่าเพ่งวัตตะแปลว่าวัดนะไม่ใช่กาวนะ เพ่งวัดเป็นใหญ่ ศีรษะแปลว่าเป็นใหญ่นะด้วยเพ่งวัดเป็นใหญ่ เอโกภิกขุภิกษุรูปหนึ่ง พยาบาลตัวนี้ต้องใส่ตัวพยาบาลมาด้วยนะชักคิตวานะครับพยาบาล ปัจจาสิงสันติ ด้วยหวังลาภอ๋อใส่ชักคติเข้ามาก็ได้มั้ง ด้วยหวังลาภนะ ปัจจาสายะนะครับแค่นี้เอโกปัจจาสายะชักคติขอยืมเข้ามา พยาบาลด้วยหวังลาภใส่ลาภเข้ามาด้วย มรมตากาเลในมตการภิกษุแม้ทั้งสอง ภิกษุ เธอทั้งสองนะภิกษุแม้ทั้งสองปัจจาสิงสันติย่อมหวัง หรือย่อมจำนงนะย่อมหวัง สงทาตพังพึงให้จีวรแก่ภิกษุทั้งสองเนี่ยใส่จีวรังเข้ามา เหมือนประโยคที่พระอาจารย์มหาโนตบอกนะจีวรังนะครับ จีวรัง คือเขากำลังพูดถึงแจกจีวรกัน เอโกภิกขุภิกษุรูปหนึ่งอุปัฏฐหิตวาพยาบาลแล้วหรือบำรุงแล้ว คโตไปกัตจิในที่ไหนๆเสร็จแล้ว กัมเมนะด้วยกรรม คิรานัสสะ ของภิกษุไข้อัตโนวากัมเมนะหรือด้วยกรรมของตนด้วยกรรมก็คือด้วยธุระนะแปลว่ากรรมก็ได้จะได้ไม่ต้องคิดมากนะ จินเตตวาคิดว่า อุณะในวางไว้หน้าได้นะนิบาตที่วางไว้หน้าได้ ชักคิดสามิเรามาแล้วก็จับพยาบาล อีก จีสงพึงแจกพึงให้จีวรแม้แก่ภิกษุนี้ เอโกภิกขุภิกษุรูปหนึ่งอุปัตหิตวา พยาบาลอยู่นาน ทอดธุระไปเสียว่าทุรังนิขิปิตวาซัดไปลงนี้เข้าลงนี้ไม่มีออกซัดไปออกนี้เข้าลงนี้ไม่มี ออกนะซัดออกไปซึ่งธุระว่านะทอดธุระไป ด้วยคิดว่านี่ก็ได้ บัดนี้นะสโกมิเราไม่สามารถ คัจติแล้วจึงไป ไปทอดธุระไปอ๋อทอดธุระไปด้วยคิดว่านะตรงนี้แปลพร้อมกันทอดธุระไปด้วยคิดว่าสเจปี มันอีประโยคต่อมานะแม้ถ้าว่า คิลาโนภิกขุที่เป็นไข้ การังกโลติมรณภาพตังทิวสังในวันนั้น สงฆ์ณทาตโพไม่พึงให้ อุปถากภาโค ส่วนแห่งภิกษุผู้อุปถาก ไม่พึงให้ส่วนแห่งภิกษุผู้อุปถากนะ คิรานุปถาโกนามะขึ้นชื่อว่าผู้อุปถากภิกษุไข้ คิหีวาโหตุ จะเป็นคฤหัสถ์ปัปปชิวาอาปชิโตวาหรือเป็นบรรพชิต อันตมโสโดยที่สุดแม้เป็นมาตุคาม ก็ตามทีนะก็ชอบมีคำว่าก็ตามทีมาก็ตามที สัพเพ ชนทั้งหมด ละพันติย่อมได้พาคังซึ่งส่วนส่วนแบ่งนะนะส่วนแบ่งแห่งจีวร อันตมโสชอบมีแม่มารับนะอันตมโสโดยที่สุดแม่อะไรก็ว่าไป หน้าสองร้อยสี่สิบหกนะเดี๋ยวเราแปลกันอีกหนึ่งหน้า วันหนึ่งก็ได้หกหน้าหกหน้านะ รอพระอาจารย์มหาประวิตรอยู่ท่านไปเข้ากรรมฐานเดี๋ยวท่านออกกรรมฐานมาเราก็จะ เรียนวิชากับไทยเป็นมคธภาคแปดกันต่อสเจหากว่า วัตถุของภิกษุนั้นนะ ใส่วัตถุเป็นประธานมาหรือพันดังมาพันดะนะวัตถุนี่แหละสิ่งของนะครับ หากว่าอัตตัสสะอัตตัสสะภิกขุโนวัตถุ สิ่งของของภิกษุนั้น ปัตตะจีวรมัตตังโหติ มีแต่เพียงบาตรและจีวร อันยังนัตถิของอื่นไม่มีสัพปัตตะจีวรังสัพพังบาตรและจีวรทั้งหมด ทาตพังสงฆ์พึงให้ คิรานุปถา กานางแก่ภิกษุทั้งหลายผู้พยาบาลภิกษุไข้เท่านั้นสเจหากว่า สิ่งของนั้นสหสังอคติตีราคาตั้งพันนะตีราคาตั้งพัน หรือว่าสิ่งของนั้นมีราคา อาคาย่อมย่อมถึงค่าหนึ่งพันอย่างนี้ก็ได้ตีราคาตั้งพันนั่นแหละก็ชอบแปลแบบนี้ ปณะแต่ว่า ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ก็คือคิลานุปถากานะ ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ทั้งหลาย อ๋อมีเหล่านั้นด้วยนะแต่เหล่านั้นณรพันติย่อมไม่ได้ อันยังพหุงปริขารังปริขารมากอื่น ปริขาโลบริขารอย่างอื่นนี่ใส่มาเองหรือเปล่าอัญโยปริขาโล ย่อมเป็นของสงฆ์นะบริขารอื่นต้องเป็นของสงฆ์ ย่อมเป็นของสงฆ์เนี่ยเอาบริขารเป็นประธานนะครับ อวเสสะพันดังนะที่ว่าสิ่งของอ่ะของก็คือพันดังนี่แหละ ของที่เหลือ พหุงมาก มหักคัง และมีอามากและมีราคามาก ติจีวรังไตรจีวร อัปปักคัง มีราคาน้อย ติจีวรปริขาโรบริขารคือไตรจีวร สงฆ์พึงถือเอา จากของที่เหลือนั้นแล้วพึงให้ทาตัพโพนะ สัพพังจะเอตังก็บาท และไตรจีวรนั้นทั้งหมด อันภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ลัพพติย่อมได้สังคิกะโตจากสงฆ์ใส่เป็นคำว่าวจกนะครับสเจถ้าว่า ก็ถ้าว่าโส ชีวมาโนภิกษุไข้นั้นยังมีชีวิตอยู่ยังเป็นอยู่นะชีวมาโน ได้ปรงบริขารของตนทั้งหมดให้แก่ใครๆเสร็จแล้ว ได้สละนะ สละบริขารของตนทั้งหมด ให้แก่ใครๆแล้วกัสสจิอทาสิ วาหรือว่าโกจิใครๆ วิสาสางอัคคเหสิได้ถือวิสาสาเอาเสีย ยัตสะนี่เขาแปลล้มนะ ตรงนี้นะครับก็แปลว่าพันดังมา พันดะ ของ พันดะนั้นนะ พันดะนั้นเธอให้แล้วแก่ผู้ใดอ๋อตรงนี้เป็นยะเป็นตะ พันดะนั้นเธอให้แก่ผู้ใดยัสสะทินัง และ เยนะจะขหิตังและผู้ใดถือเอาพันดะไป พันดะนั้นก็ย่อมเป็นของผู้นั้นเท่านั้นนะพันดะเป็นประธานนะครับสามประโยคเลย คิรานุปถากาภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ ละพันติย่อมได้รุจิยาตามความชอบใจของภิกษุไข้นั้น เอวะเท่านั้น ติฝ่ายบริขารนะบริขาลาฝ่ายบริขารที่ ภิกษุไข้อัญเยสังอัตตวาทูเลทปิตะ ไม่ให้แก่บุคคลเหล่าอื่นเก็บไว้ ในที่ไกล สุขไว้ทไกลเลยนะ เราก็ต้องบอกว่าบริขารนั้นนะบริขารเหล่านั้น โหนติก็ย่อมเป็นของสงฆ์ในที่นั้นๆเท่านั้น ประธานก็คือปริขาลานั่นแหละครับสเจถ้าว่า เอ่อพันดังพันดังสันตกังโหติพันดะ เป็นของสันตกังนะถ้าวินานสองเจ้าของเป็นของสองเจ้าของนะ เป็นของสองเจ้าของ ถ้าว่าพันดะนั้นเป็นของสองเจ้าของอวิภัตตังมิได้แบ่งกัน เอ่อเป็นของไม่ได้แบ่งกันนั่นแหละนะคือวิกติกตาสองตัวสันตกังกับอวิภัตตังนะ เอกสมิงกาลกะเต เมื่อภิกษุฝ่ายหนึ่ง จริงๆมันมีสามเณรด้วยนะภิกษุหรือสามเณรฝ่ายหนึ่งเอาว่า เมื่อภิกษุเป็นต้นก็แล้วกันเมื่อภิกษุเป็นต้นฝ่ายหนึ่ง มรณภาพ อิตโร ภิกขุภิกษุฝ่ายหนึ่ง สามีโหติก็เป็นเจ้าของ แม้ในของในของแม้มาก สันตะเกนะ ในของแม้มากเจ้าของ เอโสนะโยก็มีนัยยะนี้แหละก็คือหมายว่าของนั้นอาจจะทำเป็นวิกัปไหลหลายเจ้าของ สัพเพสุมเตสุเมื่อเจ้าของ มรณภาพทั้งหมด สังคีกังโหติพันดะพันดะนั้นก็เป็นของสงฆ์สเจปิถึงแม้หากว่าแม้หากว่า ภิกษุผู้เจ้าถิ่นนะ ภิกษุเจ้าของนี่ขอไป สามิกาภิกษุเจ้าของ ทั้งหลายนะภิกษุผู้เป็นเจ้าของ เหล่านั้นเตไปเลยอวิภชิตวาไม่ได้แบ่งกันหรือไม่ทันแบ่งกัน แล้วจึงให้แก่สัทธิวิหาริก เป็นต้น แก่ศิษย์ทั้งหลายมีสัทธิวิหาริกเป็นต้นอทินนางโหติพันดะนั้นไม่เป็นอันให้เลย อาพันดะเป็นประธานมาก็คือการให้ไม่สำเร็จนะ เจ้าของไม่ได้แบ่งกันคือถ้ามันมีหลายเจ้าของเราก็ไม่ได้แบ่งกันอ่ะแล้วก็มีคนใดคนหนึ่งเอาไปให้แก่ลูกศิษย์ ก็ไม่เป็นอันแบ่งไม่เป็นอันให้นะครับให้ไม่สำเร็จก็ต้องตกเป็นของสงฆ์นะปณะต่อ สละแล้วให้ต่อให้สละแล้วให้ จึงจะเป็นอันให้ด้วยดีโอเคต้องสละก่อน ต้องต้องต้องกล่าวคำสละก่อนแล้วก็ให้จึงจะเป็นอันให้ด้วยดีสุทินนัง หมายถึงเอาพันดะนั้นมานะพันดะหรือจีวรก็ตาม เตสุมะเตสุเมื่อภิกษุผู้เจ้าของเหล่านั้นมรณภาพ พันดะหรือจีวรนะก็ย่อมเป็นนะโหติย่อมเป็นสัทธิวิหาริกาทีนางของศิษย์ทั้งหลายมีสัทธิวิหาริกเป็นต้นเท่านั้น หาเป็นของสงฆ์ไม่ ไม่ตกเป็นของสงฆ์นะ วินิจฉัยในติจีวรคากรองเป็นอาทิ กุสะจีวราทีสุในจีวรคากรองเป็นอาทิอันนี้วินิจฉัยนะภิกษุพึงอ่าบัณฑิตพึงทราบบทว่ากัก อักกะ นารังอักกะนารัง ได้แก่จีวรที่สำเร็จด้วยก้านรัก สำเร็จกรรมยาเนี่ยนะสำเร็จด้วยก้านรักอัก อักกะนาระนะก้านรัก ก้านรักน่าจะเป็นกิ่งต้นรักหรือเปล่า มะกะจิมะโย ผ้าที่ทำด้วยปอวุจติท่านเรียกว่าโปฏฐกะ ผ้าเปลือกไม้โปฏฐกะผ้าเปลือกไม้ เสสานิผ้าที่เหลือ อุตานิข้าพเจ้ากล่าวไว้แล้วปะธรรมปราชิกะวันนายัง ในอรรถกถาแห่งปฐมปราชิก เตสุ ในผ้าเหล่านั้นถอนนะ โปทะเกเฉพาะผ้าเปลือกไม้ เฉพาะผ้าเปลือกไม้อะโปทะเก น่าจะแปลว่าในนะในผ้าเปลือกไม้เท่านั้น ทุกกตังโหติปรับอาบัติทุกกฎ เสเสสุในผ้าที่เหลือ ทุนลัจจยานิโหติปรับอาบัติทุนละใจ ปณะส่วนว่า ผ้าเปลือกลักนะโปทกะคติกานิ ผ้าเปลือกลักเออหรือตัวไหนกันแน่ ผ้า กราบกล้วยและผ้าเปลือกละหุงอันนี้มีคตินะ มีคติอย่างเดียวกับผ้าเปลือกไม้เหมือนกัน เนี่ยน่าจะเป็นศัพท์เดียวกันนะ ผ้าเปลือกลัก อักกะทุสะนะ อักกะทุสะ กะทะลิทุสะนี่นี่ผ้าเปลือกกล้วย ผ้ากาบกล้วยนะ เปลือกกล้วยก็คือกาบกล้วยอันนี้ก็ผ้าเปลือกลักอักกะเนี่ยลัก กะทะลิเนี่ยกาบกล้วย เอกะทุสะผ้าเปลือกละหุงเอกาละหุงเอกะเอเอละกังละหุง มีคติอย่างเดียวกับผ้าเปลือกไม้นะโปทกะ ก็จบไปถึงหน้าสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะแปลวันละสองหน้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาก็มาแปลกันต่อนะครับขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ